สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย MaNoTe เกมเมอร์นะครับแล้วก็ยังมาอยู่ในเกม Rust นะฮะ part นี้ก็เป็น part ที่สามแล้วนะครับแล้วก็ มีผมกับพี่เบ้นสองคนนะครับเนื่องจากว่าทอมไปแล้วนะไปรับแฟนนะฮะดึกเกินไป ซื้อเกมมาใหม่เล่นไม่เป็นแล้วก็ดึกเกินไปก็เลยแบบพักไว้ก่อนพักไว้ก่อนแล้วผมกับพี่เบ้นมาซุยกันสองคนนะฮะวันนี้ก็จะเริ่มเป็นวันแรกที่เราจะสร้างบ้านเป็นนะครับสร้างบ้านเป็นด้วยความมั่วตัวของเรานี่เองโอเคก็ไปรับชมกันได้เลยนะฮะพูดมายาวแล้วไปชมกันเลยไป
เฮ้ย นี่ไงต้นไม้ ต้นไม้มันให้โค้ดด้วยว่ะ
ปลูกต้นไม้อะนะ
เป็นต้นเหมือนต้นกัญชา <laughs> ต้นมันจะสูงมันจะดูสูงกว่าชาวบ้านอ่ะ
นี่ได้
มันปลูก
ใช่ออกจากพื้นที่ตรงนั้นปุ๊บได้เลย
ฮะ ตรงไหน
ผมมาอยู่ตรงตรงที่เก่าแล้วที่เราเกิดกันอะที่ที่เราเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิด
เอาเหรอสรุปกลับไปที่เดิม
ใช่ผมกลับมาถึงนี่เลย
เอาล่ะ
ต้องเหมือนต้องออกเหมือนเหมือนทอมว่าต้องออกจากเขตของมันอะ
อ่า
สร้างบ้านตรงไหนดีวะ เฮ้ยแม่งแม่งคึกว่ะแม่งคึกว่ะ
โบต้า อ๋อไอ้นี่ เอาไว้เก็บน้ำได้
เฮ้ยถ้า เจอม้า
ไปแล้วนะโน้ตเดี๋ยวมาใหม่
ถ้าแถวนี้มันมี มันมีถังมีกล่องให้ฟาร์มเรื่อยๆมันก็น่าจะพอจะอยู่ได้นะ
อืม
ไปแล้วอ่ะทอมไปละ
ไปแล้วแล้วนายอีเป็นไรเนี่ยเขาเข้าออก
เล่นไม่ได้หรือเปล่า
เออ
ผมสร้างแล้วอ่ะพี่เบ้น
อุ้ย จะตายละ
เฮ้ยผมมีของกินอยู่นะ
กลับไปที่เดิมใช่ไหม
ใช่ วิ่งวิ่งมาตามทางนี้เลยไอเสาไฟฟ้าแรงสูงอ่ะ
วิ่งสวนกลับมาได้ไหมเหลือยี่สิบเองอะ
ได้ได้ได้ผมวิ่งไปหา อ๋อเห็นแล้วเห็นพี่เบ้นแล้ว อ๋อเสานู้นเหรอที่เราที่เราไปเกิดกันอ่ะ
เออเนี่ยต้นไม้แถวเนี้ยอ่ะยืนเฉยๆแล้วกันน่าจะตายว่ะถ้าเดินไปอีก
เออยืนเฉยๆยืนเฉยๆ ไม่ตาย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 
ของมันจะร่วงเยอะเกินไป
เอาเอาเอานี้เอานี้เอานี้ เอออะไรกินได้อีกวะ กินของดิบนี่ขี้แตกแน่นอน
เออเออโอเคพอประทังชีวิตแล้วน้ำมาจากไหนวะ
นั่นแหละน้ำจากไหนผมไม่รู้เลยอ่ะ
แล้วเราเอาไงกันดี
เอาเอาเอานี้ไปอ่ะเผื่อฉุกเฉินนะ
อะไรอะของกินเหรอ ยา
เออยา อาจจะแบบฉีดเพิ่มเลือดได้
เอาไงเราทำไงนะ
นี่นี่นี่บ้านบ้านเราจะอยู่ตรงแบบตำแหน่งขั้นมหาเทพนี่นี่นี่บ้านเราอยู่นี้เลยโคตร double เด่น
เออเออดีละ หมูมันเป็นอะไรมันบั๊กเหรอ
ก่อ ก่อไฟก่อนเลยดิมาแคมป์ไฟเนี่ยมา เดี๋ยวย่างเนื้อให้กิน Animal Fat นี่ไว้ทำไมเนี่ย
ไม่รู้อะ
Wood Stove
เฮ้ยเชี่ยยิงยากว่ะ โอ้โหยิงไม่โดนสักกระดอก
พี่เบนมีไม้ไหม ขอไม้หน่อย ใส่เนื้อเข้าไป จุดไฟ โอเค รอเนื้อสุกเอาไปกินเลย
แม่งเอ้ยครับคือพี่ครับทิ้งไว้เนี่ยตั้งนานแล้วอะ
วางกล่องก่อนแล้วกันนะ
โอ้ เราจะรู้ได้ไงว่าสุกไม่สุก
ก็ถ้ามันเป็นก้อนใหม่อะ
โอ้
ถ้ามันแยกออกไปจากอันเก่าอะก็น่าจะสุก เอาแล้วมี แล้ว อะไรเนี่ย แล้วไอ้เสาสองต้นที่ผมวางไว้นี่คืออะไรเนี่ย
เออ
สร้างๆไปก่อนเนาะ
ประตูบ้านอยู่ไหน เฮ้ย
หน้ากองไฟเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงเครื่องบินอีกแล้ว ใช่ไหม
ใช่ เสียงเครื่องบิน
แม่งเอ้ยเสียงนี้ก็เสียงรถกูหลอนหลายรอบแล้ว
แล้ว แล้วประตูทำไงอ่ะ
ดอไง อยู่อยู่อยู่ในนี้เลยอยู่ ในในตัวเราเลย มีคราฟในตัวเลย ใช้ไม้สามร้อยอ่ะ
เอ้
อ๋อ
ย ได้บ้านเว้ย
ถ้ากินข้าว เออไอ้นี่ก็ขึ้นว่ะ กินข้าวน้ำก็ขึ้นด้วย
แจ่มดี กินข้าวแล้วน้ำ
เออกินข้าวน้ำก็ขึ้นด้วย
ไหนนะพี่เบนดอ ไหนวะ
อยู่ในตัวเราคราฟในตัวเรา
อืม อ๋อ wooden door ไม้สามร้อย โอเค จัด แล้วก็ต้อง
แปลว่ามันปลูกมันปลูกได้นะเนี่ยไอ้ต้นไม้โคโคดเนี่ย
เราต้องทำล็อกด้วย
แปลว่ามันปลูกได้ แล้วเตียงเอาไงอ่ะ
ก็ปล่อยมันกระจัดกระจายอยู่ข้างนอกแหละ เดี๋ยวเรามีใช่
แล้วค่อยวิ่งกลับมานี่
แล้วเราค่อยเอามาตั้งทีหลัง แล้วไหนทอมว่าจะอ่านให้เราฟังเนี่ย
ก็เรารู้แล้วไง
ได้ประตูแล้วว่ะพี่เบ้น
ล็อกได้ไหมล็อกยังไงสร้างล็อกอ่ะ
น็อกคืออะไรวะ น็อกก็เป็นประตู
ล็อกล็อก
สร้างละอีกสิบสองวิ เหมือนมันจะต้องทำกุญแจใช่ไหม แล้วผมยังไม่เห็นกุญแจเลย หรือว่ามันจะมาพร้อมกับ
ไม่รู้มันอาจจะ มันอาจจะโผล่พร้อมกุญแจเปล่า
โอเค รอดู หนึ่งวิ มา ดีดิง
ระวังของนั่นไงไหม้แล้วรีบเอาออกมา เอาออกมาแล้ว
อ่า ติดล็อกแล้ว
แล้วทำไง
แล้วทำยังไง
ล็อกยังไง ดูที่สร้างประตูตรง
เออ
ตรงกองไฟ
โอเคนะ อันนี้น่าจะล็อกแล้วนะ เอาพี่เบ้นเอากุญแจไปคนละดอก
อ๋อมันมีหลายดอกเหรอ
มันสร้างได้ใช้ไม้ยี่สิบห้าสร้างกุญแจ แล้วนี่คือล็อกหรือยังเนี่ย ล็อกแล้วเนาะ
เออแล้วแล้วเราจะรู้ยังไงว่าเป็นประตูของใครอ่ะ อ๋อคือถือกุญแจก็เปิดได้แล้วใช่ไหม
ใช่ แค่ถือกุญแจ แต่นั่นนั่นคือแบบข้อเสียเลยอะ
อ๋อโอเค
เพราะว่าถ้า
อ๋อสมมติถ้ามีคนทำกุญแจมันก็เปิดได้อย่างนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ เรา เราทำได้คนเดียวไง
อ๋อทำจากตรงที่ล็อกกันนะ
ใช่ แต่มันจะมีข้อเสียคือถ้าพี่เบ้นตายอะ แล้วแม่งเก็บกุญแจได้อะ จบ
อ๋อทำไงอ่ะ
ก็ต้องมีล็อก
เฮ้ยเสียง
เฮ้ย เสียงอะไร
เสียงเหมือนคนวิ่งวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีคนมาเอาไงอ่ะ
สู้ดิ
เอาอะไรสู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอครับมีไม้ไหมครับไอเนี่ยครับ spear
เอาเอ้ยไม่ไม่มีอ่ะ
หอกอะหอกหอก
ผมทำประตูหมดแล้วเหลือแค่แปดอันน่ะ
หมดแล้ว
ผมมีลูกธนูห้าดอกอ่ะพี่เบ้นเอาไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดูก่อน
นี่คืออาวุธทั้งหมดที่มี
ไอเชี่ยเอ้ยไม่พออีกไอเชี่ยของโอ้โห
มึงมาทำไมวะ ทำไมมึงต้องมาเป็นปริปักษ์วะ
โน้ตกินข้าวโน้ตกินข้าวให้เลือดเต็มเลยโน้ตมาเอาข้าว
อัพบ้านแม่ง
มาเอาข้าวให้เลือดเต็มหินพอเหรอหินพอไหมหินพี่มีห้าร้อยอันอ่ะเอาไปดิ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่เอาธนูเก็บไว้ธนูอ่ะ
กินเข้าไป กินเข้าไป
อ๋อถ้าอัพนี่อัพได้เลย
ไหนไหน หินอยู่ไหน หินอยู่ไหน
หินเหรอหินเหรอเดี๋ยวพี่เดี๋ยวทำยังไงอ่ะอัพเกรดเหรอกดยังไง
ใช้ค้อนน่ะ
เออนี่ไง
ใช้ค้อนน่ะ ใช่ใช่อัพเลย
เออได้แล้วได้แล้ว
ผมอัพพื้นก่อนแล้วกัน
พอไหมวะเนี่ยไอเชี่ยหินหมดมันใช้หินเยอะจังวะ
คือ มัน มันไปหรือยังวะ
หินหมดวะโน้ต
มันไปหรือยังวะ
แล้วประตูอ่ะประตูอัพได้ไหม
ไม่ ไม่ ไม่รู้ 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 กลัวไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอาของมีค่าใส่บ้านไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ไม่รู้มีค่าไม่มีค่าไม่รู้อะ เดี๋ยวผมจะออกไปขุดหินเพิ่ม
เอาแต่ธนูไปงั้นน่ะ
ผมจะออกไปขุดหินเพิ่ม
เอาเนื้อไว้นี่เอาธนูไปด้วยแล้วกัน
เนี่ยแม่งอะ
อ่ากองไฟไปด้วยไม้ไปด้วย
อะไรมั่งก็ไม่รู้อะ ผมเก็บมามั่วหมดอะ
เออ ของทุกอย่างมีค่าหมด
เอานาอีฟ
หินหินเอาไปด้วย
นาอีฟเข้ามาอีกแล้วอะ
โอ๊ตเอา เออนายยีเป็นไรแล้วกุญแจอ่ะ
แจไว้นี่แหละ ถือไว้ในตัวนี่แหละ ไม่งั้นเราก็เข้าบ้านไม่ได้ดิ
เอาเรา เราตายมันก็อยู่ดีป่าวะ
ก็ทำ ทำไงอะ ช่างมัน
เออมันก็อยู่ดีอ่ะ
ช่างมัน ไป ลุย
เดี๋ยวดิของก็ไว้นี้อ่ะช่างแม่งเดี๋ยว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 
อ่ะ ออฟก่อน ออฟก่อน
เดี๋ยวนะขอตั้งขอตั้งค่าก่อนเอ้ยขอตั้งคีย์ลัดแป๊บ
เนื้อไม่ กินเข้าไป
กินกินให้เลือดมันเต็ม
โอเคผมสบายแล้วสภาพสบายดี
เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งสบายดิ ไหนไหน
เสียงเสียงเราเดินหรือเปล่าวะ
ยังเหลือ
ไม่ใช่หรอก
เมื่อกี้มันมีเสียงคนตีใช่ไหม
เอาเลยนะออกเลยนะ
เดี๋ยวดิ
ไปบวก
ก็ลองดู อาโนตเป็นคนล่อมันนะ เดี๋ยวพี่คอยยิง
ปิดประตูนะปิดประตู
หา โอเคกลับไปหาหินดีกว่ามันน่าจะไม่อยู่แล้ว
ไปไปด้วยกันเลยไหมหรือแยก
หาหินหาหินกันเออไปด้วยกันดีกว่า
มาเนี่ยผมผมเห็นอยู่เนี่ยก้อนหนึ่ง
มีอะไรจะได้ช่วยกัน
แม่งคงทุบไปแล้วแหละ
ใช้ใช้ pickaxe นะใช้ pickaxe พี่มี pickaxe อยู่
เฮ้ยนู่นมันหรือเปล่าวะน่ะนู่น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 เห็นไหม
ไหนไหนไหน
นู่นน่ะเห็นไหม
ฝั่งไหนพี่หันถูกไหม
นี่เนี่ยหันหน้าตามผมฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะ เห็นไหม
ที่มันยุบยับยุบยับ
เออยุบยับยับขยับอยู่อ่ะ
หายไปแล้ว ช่างมัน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 
ช่างมันระแวงไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
หาหิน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  เรารีบมาอัพบ้านก่อน เราทำบ้านหินให้ได้ก่อนตอนเนี้ย น่าจะปลอดภัยนิดนึง เขาบอกว่าหินนี่กว่าจะกว่าจะทุบตายนะหินนะ
เฮ้ย เฮ้ยหมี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 
หมีเหรอหมีออกมาก่อน
เออเนี่ยเราต้องหาล็อกแบบเนี้ยมาบอลล็อกแบบเนี้ยเนี่ย
เออไม่เราต้องมีเหล็กมีอะไรแน่แหละ
ใช่เราต้อง
ไปเราไปหาหินให้เจอก่อนอย่าลืมทางนะกลับบ้านตรงไหนอะ
เอ๊
แล้วมันสร้างเป็นกลมๆยังไงวะ
มันมีสร้างไอ้พื้นแบบสี่เหลี่ยมไอ้แบบสามเหลี่ยมอยู่
โอ๊ยอ๋ออ๋อหินตรงพื้นก็เก็บได้ถ้าเจอ
ได้จริงด้วยเว้ยห้าสิบเลยอ่ะก้อนหนึ่งอ่ะ
เอาเดินตรงมาเรื่อยๆเจอแล้วเจอหินแล้วอยู่ไหนเดินตรงมา เห็นไหมเห็นไหมเห็นกระโดดปะ
อ่ะเห็นละเห็นละเห็นละ
เจอ pickaxe แล้ว อะไรวะหมีหรือหมูนั่นน่ะ
หมูหมูหมู
เออ
พี่เบ้นขุดไปแล้วกันผมไปหวดหมูกัน
เออไปหวดไปหวดไปหวด
ทีเดียวตายอ่ะโคตรแรงอ่ะ โบ๊ะเรียบร้อย
ต้องหาหินเยอะๆเลย หมดแล้ว
เดี๋ยวแวะดูบ้านคนกัน
มีอีกไหมมีอีกไหม
เฮ้ยกวางว่ะกวางว่ะ โบ๊ะเข้าไปทีเดียวตายสุดยอด
โอ้โหเสียงแบบ
เฮ้ยนี่แม่งโล่งมากเลย
เออเฮ้ยหมูหมูเฮ้ยหมี
หมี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 
ทำไงอ่ะ
เฮ้ยแม่งไล่งูแม่งไล่
เฮ้ยโอ้โหตายพี่ตาย
ผมว่าเข้าบ้านเข้าบ้านน่าจะรอดพี่เบ้นเข้าบ้านมันเนี่ย
โอ้ยพี่ไม่พี่ไม่รอดว่ะ
เข้าบ้านเข้าบ้านรอดไหม
พี่ไม่รอดพี่ไม่รอดพี่พี่ไม่รอด
นี่นี่รอดรอดรอดแล้วรอดแล้ว
ทำไงอ่ะไม่มี bandage อีกกู อุ้ย
โอ้ยเชี่ย
ตายตาย
แม่งทะลุบ้านเข้ามาเลยเหรอ
ของเต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมเก็บเอง
มันหนีไปยังอ่ะ
เก็บยังไงวะเนี่ย
กดรูทแล้วคลิกขวาคลิกขวาให้หมด
เออคลิกขวาใช่ละคลิกขวา แม่งเต็มอ่ะ
เอ้าไอ้เชี่ยพี่เกิดที่ไหนไม่รู้อ่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ทำไมไม่เกิดเตียง
ฮัลโหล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  เอ้ยใจเย็น อ่าตีตีพี่ผมจะได้เกิดใหม่
ผมเก็บไปได้ไม่หมดว่ะ
แม่ง ลุมฆ่ากูหมดเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
แม่งเอ้ยหมีหมีเฮียเอ้ยฆ่ากันยังไงว่าหมีเนี่ย
<laughs> ต้องใช้อาวุธระยะไกล ได้แล้วได้แล้วครับเตียง sleeping bed โบ๊ะไป
ก็ต้องหาเตียงโน้ตอีกอะไม่งั้นแม่งก็อยู่อย่างเงี้ยใครตายก็ซวยเลยอะ
รอไปยี่สิบเอ็ดวิ นี่
อยู่แถวหิมะ
ขี
เข้าใกล้หิมะนิดนึง
มาละเสร็จเรียบร้อยมาเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ต้องอัพกำแพงก่อนเนาะหรือเอาพื้นก่อนดิ อันไหนสำคัญกว่ากันวะ
กำแพงกำแพงกำแพง ให้มันดูแบบหลอกล่อมันก่อน
หลอกล่อหลอกล่อว่าเฮ้ยบ้านกูเจ๋งแล้วอะไร
เออบ้านหินอะไรเงี้ยเจอบ้านใครก็ไม่รู้อ่ะ
ทุบดิขโมยฆ่า
บ้านเหมือนตอนที่เราไป ไปรุมฆ่าไอ้สองคนนั้นน่ะแล้วเราโดนฆ่ากันหมดอ่ะ
<laughs>
เออทำเหมือนกันเลย ไอ้เชี่ยกวางมึงวิ่งไวยังวะ วิ่งหายไปเลย อ่า แม่งเอ้ยต้องไปทางไหนวะ
โอเคกลับเข้าบ้านได้แล้ว
ถ้าเราออกเกมคือเราก็จะตายนอนอยู่แถวนี้ว่างั้นเถอะตัวอะไรมาแดกก็ตาย
อืมเราก็จะนอนเป็นศพ นอนเป็นศพโง่ๆเหมือนอาร์ค โอ้ยขาด ผนังอีกแผ่นหนึ่งว่ะไม่เนียนเลย เขาก็รู้ดิ เอาเฮ้ยผมได้รองเท้ามาใส่ได้ไงวะ
หรือว่า วิ่งตามเสาไฟไปเรื่อยๆแล้วกัน
ทูนแคปบอร์ด
บ้านใครวะเนี่ย
อ้าว
บ้านมันคุ้นๆเหมือนเราเจอเมื่อกี้วะไม่ใช่หรอก
เสียงใครหลุดไปเสียงนาอีฟใช่ไหม
ไม่รู้
เสียงมันเสี่ยวไปเมื่อกี้นี่ อ้อยปวดหัวแล้วพี่เบ้นผมว่าต้องเลิกแล้วแหละ
อ่า นอนบ้านใครแล้วเนี่ยกู
<laughs> เออนอนแม่งเลย ตายเป็นตาย
เออมันพม่านี่คือของเต็มตัวเลยอะ
ถ้าตายก็มาเกิดนี่พอดี ไม่มีเหตุผลโง่ๆสบายใจ โอเค พักแค่นี้ก่อนแล้วกัน พี่เบนซ์ก็ท่าทางจะกลับบ้านไม่ถูกเนาะ
อืม ลำบากอะ
เออ มืดแบบนี้กลับไม่ได้แน่นอนอ่ะ โอเคไป เจอกัน part หน้า นี่ยังอัดอยู่เนี่ย
<laughs>
เจอกันเราจะ
โอเค
ถ้ามา มาครบองค์ประชุมห้าคนเมื่อไหร่ ความมันอาจจะบังเกิดยิ่งกว่านี้
มันไหมล่ะแม่ง
มัน
มั่วชิบเป๋ง
มั่วมั่วตัว มันเล่นไม่เป็นน่ะ แต่เล่นไม่เป็นก็มันนะ ก็ยังมันอยู่นะ
หินมีสองร้อยโค้ดมีร้อยกว่าไม้มีพันเอ้ยหินมีสองพันไม้มีพันโค้ดมี
เย็ดโด
ร้อยเมทัลมี
โอ้พัน
เก้าพัน
พันก็ได้ผนังสามด้านเลยเนี่ย
โอ้โหโคตรเยอะอะ
ไป ไปละ บ๊ายบายจุกู
มีเออ